ASEAN connect วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันต่อเรื่องระบบรางนะคะ รถไฟความเร็วสูงของประเทศอินโดนีเซียค่ะ ว่าส่งผลบวกลบต่ออุตสาหกรรมในประเทศอย่างไรนะคะ อาจารย์อาจใช้คำว่าติดปีกเลยค่ะ เดี๋ยวไปคุยกับอาจารย์อภิสารวานิชนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณชิวริบครับท่านผู้ชม ASEAN connect ทุกท่านครับผม
อาจารย์ใช้คำว่าติดปีกนี่มันถึงขนาดไหนคะ
ออติดปีกบินเลยครับผม เพราะว่าเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าในอุตสาหกรรมในอินโดนีเซียเนี่ยอยู่กระจายไปตามเกาะต่างๆเกาะสุมาตราเกาะชวาสุลาเวสีหลักๆเนี่ยอยู่ในเกาะชวา คืออุตสาหเขตอุตสาหกรรมของอินโดนีเซียเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในเกาะชวา
ค่ะ
รองไปก็เกาะ สุมาตรา ที่สำคัญก็คือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ในจังหวัดเวสต์จาวา จาวาบารัต นะครับแล้วในจาวาบารัตเนี่ยก็จะมีกรุงจาการ์ตาอยู่ถูกไหมครับเพราะนั้นรายล้อมกรุงจาการ์ตานี่ก็จะเป็นเขตอุตสาหกรรมหมดเลย นะครับไม่ว่าจะอยู่ในอำเภอ โบโกอำเภอ คาราวังเบกาซีนะครับเพอร์วากาตาอันนี้อยู่รายรอบกรุงจาการ์ตาหมดเลย
ค่ะ
แล้วแล้วเส้นทางรถไฟเนี่ยมันก็เริ่มจากกรุงจาการ์ตา นะครับลงยาวไปทางใต้ของเกาะชวาก็คือไป จังหวัดสุราไปเมืองสุราบายาในจังหวัดอีสต์จาวาจาวาติมอร์ แต่เฟสแรกเนี่ยนะครับมันอยู่จากจาการ์ตามาเมืองบันดุงซึ่งเป็นเมืองเอกของจังหวัดเวสต์จาวา เพราะนั้นการที่มี
ค่ะ
รถไฟเนี่ยมันก็จะทำให้เขตอุตสาหกรรมของอินโดนีเซียซึ่งอยู่ในบริเวณรอบจาการ์ตาในเฟสแรกเนี่ยนะครับในระยะเวลา ระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบสองกิโลเนี่ยติดปีกเพราะว่า ในในรอบๆกรุงจาการ์ตาเนี่ยนะครับในเขตอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีใกล้กับกรุงจาการ์ตานะครับประมาณสักสามสิบกว่ากิโลนะครับใกล้กับท่าเรือนะครับตันจงปรีออฟนะครับใกล้กับสนามบิน สุกาโนอาตะนะครับพอมีรถไฟเข้ามาเติมเต็มหมดเลยครบเลยตกลงครบหมดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามาในอินโดนีเซียเนี่ยจะมีมูลค่ามากขึ้นครับคุณทิวลิปครับ
อืม สาม สามสิบกิโลนี่ใกล้มากนะคะอาจารย์ใกล้เมืองมาก
ปกติ ใกล้มากครับใกล้มาก ปกติเนี่ยใน เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามาในอาเซียนในสิบประเทศอาเซียนเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยมาในสิงคโปร์อันดับสองอินโดนีเซียอันดับสามมาเลเซียอันดับสี่ฟิลิปปินส์อันดับที่ห้าเวียดนาม
ค่ะ โห กำลังรอฟัง
ไทย อันดับหก
กำลังรอฟัง
ไทยอยู่อันดับหก
ค่ะ
สิ่งที่น่ากังวลนะคุณจิริบก็คือว่า
ใช่ค่ะ
กลัวว่ากัมพูชาเนี่ยหายใจรดต้นคออยู่ <laughs> กลัวจะกลัวจะมาแซงหน้าประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของการลงทุน เอฟ ดี ไอ เพราะนั้นจากรถไฟระบบ <coughs> รถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็จะทำให้เขตอุตสาหกรรมในอินโดนีเซียเนี่ยติดปีกเลยเพราะว่ามีเขตอุตสาหกรรมเยอะมากในจังหวัดเวสต์จาวา
ค่ะ
ผมอยากจะยกตัวอย่างเขตอุตสาหกรรมหนึ่งซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมที่ใหญ่มากของอินโดนีเซียและก็ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนอุตสาหกรรมนั้นเขตอุตสาหกรรมนั้นชื่อว่าเขตอุตสาหกรรมจาบาเบกา จาบาเบกาอยู่ในอำเภอเบกาซีเรเจนซี่อินโดนีเซียมีประมาณสักสามสิบสามจังหวัดแล้วก็มีรีเจนซี่ก็มีอำเภอหลากหลายกันไปนะครับเพราะนั้นในเขตอุตสาหกรรมจาบาเบกานะครับซึ่งอยู่ในอำเภอ เบกาซีเนี่ยนะครับใกล้กับกรุงจาการ์ตามากและก็อยู่บนเส้นทางรถไฟความเร็วสูงด้วยนะครับเป็นเขตอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนและใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซียเขตอุตสาหกรรมนี้จะทำให้ เม็ดเงินเข้าไปลงทุนในเขตอุตสาหกรรมนี้เยอะมากทำไมถึงใหญ่ขนาดนั้นผมเขตอุตสาหกรรมนี้ประมาณสัก สี่หมื่น ไร่นะครับแล้วไม่ใช่เฉพาะมีแต่อุตสาหกรรมก็คือเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยอ่ะ
ค่ะ
มีมหาวิทยาลัยมีที่อยู่อาศัยมี โรงพยาบาลมีสนามกอล์ฟครบวงจรในในเขตอุตสาหกรรมนี้เลยผมคิดว่าการที่มีรถไฟก็จะทำให้เมืองนี้เนี่ยจะยิ่งใหญ่แล้วก็รับเงินทุนจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้น
แล้วอาจารย์มองว่าเราควรยังจะต้องเอ่อให้ความสำคัญกับเรื่อง เอฟ ดี ไอ มากไหมคะ หมายความว่าเราควรจะหันไปมองอย่างอื่นหรือเปล่าในการนำเม็ดเงินเข้าประเทศ
เราเราเรายังจำเป็นต้องการเม็ดเงินจากต่างประเทศอยู่แต่วันนี้ประเทศไทยจะต้อง จะต้องวาดภาพแล้วขีดวงนะครับเอาปากกามาวงให้ชัดว่าเราจะเน้นอุตสาหกรรมอะไร
อืม
นะครับคือขณะนี้เนี่ยบางทีเรายังเน้นอุตสาหกรรมที่ต้องแข่งกับประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ผมว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ผิดเลย นะครับเช่นเราอยากจะยังเน้นอุตสาหกรรมที่เป็นเสื้อผ้าในเขตเศรษฐกิจพิเศษในเขตอุตสาหกรรมต่างจังหวัดอยู่ซึ่งไม่ใช่ละ ไม่มีทางที่เราจะไปแข่งอุตสาหกรรมเหล่านี้กับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะยิ่งใน ซี แอล วี ได้เลยเพราะเขามีแรงงานพร้อมเขามีค่าจ้างที่ถูกกว่านะครับแล้วก็ได้อานิสงส์จากเม็ดเงินลงทุนจากประเทศจีนเข้าไปเยอะมากเพราะนั้น
ค่ะ
วันนี้อันหนึ่งเลยในเรื่องของการลงทุนเรายังต้องการอยู่แต่ว่าก็ต้องปรับ
ค่ะ
mindset ของประเทศไทยว่าเอ๊ะเราจะเน้นอุตสาหกรรมไหนนะครับอุตสาหกรรมที่ labor intensive ผมว่าไม่น่าจะใช่ละ เรามาเน้นอุตสาหกรรมที่เป็นทุนอุตสาหกรรมแห่งอนาคตและอุตสาหกรรมที่เป็น
ค่ะ
new normal อ่ะ
ค่ะ
อุตสาหกรรมด้านสุขภาพนะครับกลุ่มอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เหล่านี้อันนี้ประเทศไทยต้องมาเน้นให้ชัดเลยครับ
เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ สงสัยเดี๋ยวคราวหน้าต้องมาคุยกันเรื่องนี่แหละค่ะ เขตเศรษฐกิจพิเศษในอาเซียนนี่แหละค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าเราถูกกัมพูชาหายใจรดต้นคอมาแล้วนะคะเรื่องการลงทุนเม็ดเงินจากต่างประเทศนะคะถ้าเรายังอยากจะดึงกลับเข้ามาก็คงต้องมาปรับกลยุทธ์กันใหม่ว่าเราจะทำอย่างไรให้แข่งกับประเทศอื่นในอาเซียนได้นะคะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN connect วันนี้ค่ะ